สวัสดีครับ ผม LITTAN มาทีนี้เราอยู่กันตรงป่าอุดมสมบูรณ์ อืมชื่อโคตรขัดเลย คือชื่อมันชื่อว่าป่าอุดมสมบูรณ์นะแต่แบบ คนที่อยู่ภายในเนี่ยเออมันจะเป็น มอนที่ติดโรค ไม่ใช่ติดโรคเขาเรียกว่าติดติด curse อะเออ ชื่อโคตรขัดกันเลย <laughs> โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะไปสำรวจตรงเนี่ยมันจะมีซากปรักหักพังพวกเนี้ยสามสี่ที่ อืมประมาณนี้ไหม อ่ะอันนี้ด้วยอ่ะอันนี้ด้วยอ่ะ อ่ะอันนี้ด้วยแล้วกัน ไม่แน่ใจตรงนี้มีหรือเปล่า แล้วก็จะตีกับบอสพฤกษาตรงนี้ ตรงนี้ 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 น่าจะแถวนี้แหละ น่าจะแถวนี้แหละ เออ ซึ่งเป็นบอสพฤกษาที่ ผมไม่ชอบหน้ามันเลย เฮ้ยไอ้พวกนี้ผมจะพยายามเลี่ยงมันนะ ไม่ค่อยชอบหน้ามันแหละ เดี๋ยวนะ ผมเอานี่ออกก่อน นี่ไว้นี่แทน มันจะได้ไปตามไปถูกตามมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษ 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 โอเค น่าจะแถวนี้ไหม ไม่ใช่ ไหนวะ ข้างหน้า <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ผมจำที่นี่ไม่ค่อยได้ ความทรงจำแย่ๆอยู่ที่นี่ เอ๊ะ ผมได้ยินเสียงสคารับ อ๋อ สคารับ เอฟ พี กับเลือด ใช่ไหม สีแดงๆทางขวานี่คือเลือดแน่นอน ทางซ้าย สีฟ้ากับสีขาวมันใกล้เคียงกันอะ โอเค ไม่ใช่ ไม่สน ถ้าเป็นพวกสคารับแบบมีของผมจะสนใจอยู่ ซากปรักหักพัง ชาวป่า แล้วแบบ อ้าย อ่าต้องสู้แหละ ต้องสู้ เอ้ย ผมยังไม่ได้เอาอันนี้ทิ้งเลย ไม่เป็นไร แทงหลังได้ปะ เนี่ย ผมไม่ชอบไอ้ มันจะพ่น เอ่อ เขาเรียกอะไร เคิร์ดเนี่ย ผมไม่ชอบอะ เคิร์ดมรณา มัน พอมันเต็มแล้วมันเราจะตายอะ ใช่ไหม โอ้ ไม่ชอบหน้ามันเลย โอเค ผมมา <laughs> มาถึงที่แรกผมก็เจอนี่เลย เอ่อ โอเค ไม่ใช่ห้องบอส ตัวแรก ตอนแรกตกใจนึกว่าห้องบอส โทสะสีทอง สร้างคลื่นกระแทกสีทองปะทะโดยรอบ แต่ไม่ทำ damage ใช่ อันนี้จะไม่ทำ damage ก็แค่กระแทกให้กระเด็นเฉยๆครับ เป็นเอ่อสายอะไรนะ สายศรัทธาเป็นมนตรามนตรา ผมไป mark อะไรข้างนอกเลย โอเค ตรงนี้น่าจะหมด ตรงนี้น่าจะหมด เดี๋ยวไปที่สองต่อ มาถึงปุ๊บก็ได้ <laughs> ห้องลับเลย เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค มานี่กัน อันที่สองคือตรงนี้สินะ ของให้เก็บกระดูกปลา แล้วก็พวก เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นหนอนได้ไหม ทาก เออ เดี๋ยวทาก <laughs> โอ้โห ดีนะผมตีบวกอาวุธมาเยอะ อืม ตรงที่สองไม่มีอะไรเลย เพียบ <laughs> เพียบเลยพวกนี้เนี่ย โอ้ แล้วยิ่งไอตัวนี้นี่แบบ โอ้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  โอ้ย แล้วดู ปล่อยไอ้เจ้า มรณาไว้รอบๆ อื้อหือ ไปดีกว่า ไม่ยุ่งเลยหรอก อันนี้อันเล็กๆ อันที่สาม ไม่มีอะไรฮะ อันนี้อยู่ข้างบนนะครับ ไม่เกี่ยวกัน เป็นไง ซากปรักหักพังชาวป่า โอเค ไปดูจุดต่อไป จุดที่สี่ น่าจะมีแค่ตรงนั้นตรงเดียวแหละ เป็นจุดเก็บของ เป็นโทสะสีทอง อ๋อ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  อ๋อติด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 เออไม่ตาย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  ผมเกลียดที่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาจริงๆนะโดนตียังตีกับติดเคิร์ดอะ แล้วผมโดนอะไรเข้าไปเนี่ย เดี๋ยว ทำไมผม อ้อยโดน โดน <laughs> โดนเมือกของทาก เอ้ย มันทำให้ติดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ผมเห็น <laughs> ส่วนตรง อ่า โล่ภาพศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ดี อันนี้ดี อ่า คือการป้องกันมันก็ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่ง อ่า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะดีตรงที่ว่าโล่เนี่ย ถ้าเราเอาไพ่หลังไว้อะ ถือไว้เฉยๆ ไม่จำเป็นต้องเอามาป้องกัน จะค่อยๆฟื้นฟู HP ทีละเล็กน้อย นี่ นี่ตรงนี้ ค่อยๆฟื้นฟู HP ทีละเล็กน้อยครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่ง สำหรับคนที่แบบชอบสำรวจแมปแล้วเลือดเลือดลดแบบผมตอนนี้เห็นปะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว ผมใส่ให้ดูเลย เดี๋ยวนะ หมดไหม หมดแหละ <laughs> หมดแหละ เนี่ยเลือดผมลดใช่ไหมล่ะ อ่า อันนี้ผมใส่เป็นเครื่องรางหยาดพระพรอยู่ เลือดผมก็เลยค่อยๆเด้งเห็นปะ น่าจะไม่เห็น <laughs> น่าจะไม่เห็นไม่เป็นไร อ่ะ เอาเป็นว่า ตอนนี้เลือดผมไม่เด้งละ ผมจะเปลี่ยนโล่เป็นโล่นี้ แค่เอามาถือเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องใส่ได้ ผมซูมให้ดูได้ไหมเนี่ย เนี่ยเลือดผมจะค่อยๆเด้งดึง ดึง และถ้าเราใส่รวมกับ อ่า เครื่องรางหยาดพระพร เลือดผมก็จะเด้งแบบดึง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  ดี <laughs> ดี ดีครับ ดี เออ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี แต่ว่าถามว่าผมใช้ไหม ผมก็ไม่ ไม่ได้ใช้ ตอนนี้นะ แต่ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนมาใช้แบบสำรวจไง เออ สำรวจแมปเราก็ต้องอาจจะได้ใช้บ้าง ต่อไปจุดสุดท้าย ไม่ตีได้ไหมตามทางเนี่ย เฮ้ย ผมไม่มีเสียงสาขาเรา อ้าวอยู่นั่น เห็นแต่ไกลไม่ใช่อะไร เฮ้ย ไม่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  โอเค โอเคได้ เอ้ย ผมไม่ชอบภาพมันเลยไอ้เนี่ย โอ้ ตายตายตาย อ้าย เกือบติด หมด หมด โอเค ยังไม่มี <laughs> อ่า เราได้มาเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ นี่นี่คุณสมบัติ อืม เป็นเถ้าสงครามนะครับ อืม ไอ้เจ้า <laughs> กระโดดกระแทกแหละ <laughs> กระโดดกระแทกแหละ เออ ถามว่าดีไหม เหมือนจะดีนะ เอาจริงๆแต่ผมไม่เคยใช้อ่ะ ไม่ค่อยชอบใช้ด้วย มันดูเป็นแบบมีมมากกว่า <laughs> คู่มือประดิษฐ์นักเล่นรอบสิบเก้าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีนะ อย่ามีนะ เอ่อ คู่มือประดิษฐ์สิบเก้าก็คือ อะไรคือลูกเกดหวาน อะไรคือลูกเกดหวาน แต่หินอุ่น หินอุ่นนี่เอาไว้ละโยนให้เราเด้ง เด้งเลือดได้ เนี่ย ตรงนี้หินอุ่น แต่ลูกเกดหวานนี่คืออะไร อะไรคือลูกเกดหวาน อ๋อ ลูกเกดหวาน เอาไว้เพิ่มพลังนะครับ HP ให้กับ อ่า ทอร์เรนต์ของเรา แต่แรกๆผมก็ใช้นะ หลังๆมาผมก็กินเลือดเอาดีกว่า ทอร์เรนต์เราไม่ได้เรียกมาสู้บ่อยด้วยขนาดนั้นนะ <laughs> เข้าใจอารมณ์ผมไหมแบบเราไม่ได้เรียกมาสู้แบบ ทอร์เรนต์ต้องมาสู้กับเราตลอดเวลานะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะ โอเค ทีนี้ บอสครับ <laughs> บอสไฟ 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 อ่า ผมว่าผมมาทางนี้ดีกว่า นั่นบอส อืม เห็นอย่างนั้นเหรอบอส อืม ไม่ชอบหน้ามันเลย เอาสมุนมาเอาสมุนมา เมื่อกี้เห็นมาอีกตัวหนึ่งแถวนี้ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดกี่หมดผมไม่ค่อยชอบไอ้โอ้ยนั่นแหละ แล้วดูมันทำ แล้วดูมันทำ ปล่อยหมอก เอ่อ หมอกมรณานะครับ ถ้าผมไม่มีลูกน้อง ไม่น่ารอด โอเค มันตายแล้ว แหลก ไม่น่าแลก อุ้ย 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 ตรงนู้น โอ้ย ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ใช่อะไร มันติดมรณาตรงนั้น โอเค ครั้งสุดท้าย อันนี้ผมผมเล่นเล่นระยะไกลกับมันเฉยๆนะ เออได้หยาดผลึก โอ้ อันนี้ดี เคลือบสีลงอ้อไม่แย่ ผมจะบอกว่าผมเล่นระยะไกลกับ บอสเฉยๆ ถ้าเกิดเล่นระยะใกล้อ่ะจะลำบากกว่านี้ เพราะว่า บอสมันจะปล่อยไอ้เจ้าหมอกมรณาเรื่อยๆ ถ้าเต็มก็คือตายอ่ะเออ ผม ผมอยากได้อันนี้ อีกอันหนึ่ง เลือด เลือด ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย ไปไหน โอเค <laughs> โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือ ตัวนี้ ผสมน้ำอมฤตเพิ่ม HP สูงสุดชั่วคราว ก็คือจะทำให้ Max HP เราเพิ่มขึ้น แต่ในระยะหนึ่งเท่านั้น อืม อันนี้จะทำให้เราต้านทานพวก เขาเรียกอะไรนะ สถานะผิดปกติหลายๆอย่างเยอะขึ้น อืม ความต้านทานเยอะขึ้น อืม แต่ก็ มันก็ ดีในระดับหนึ่งอะ <laughs> ถ้าให้พูดนะ เพราะว่าผมก็ชอบใช้เป็นตัวนี้มากกว่า ตัวเพิ่มเลือดกับตัวเด้งเลือด อันนี้ค่อยๆเด้งเลือด ทีละนิด อันนี้มันเพิ่ม Max HP อะผมไม่ค่อยใช้ พอ พอมันหมดไง มันเพิ่มแค่ระยะเวลาหนึ่ง พอมันหมดปุ๊บกลายเป็นว่าเลือดเราลดลงอะ หลอด หลอดเลือดเราลดลง ก็เลยไม่ค่อยชอบใช้ อันนี้ก็ฟื้นฟู HP ส่วนอันนี้ผสมกับน้ำอมฤต เหมือนถ้าเราจะ เหมือนถ้าเราติด เอ่อ พิษติดอะไรอย่างเงี้ย เราใช้อันนี้แก้ได้ อ่ะ อ่ะ ลอง ลองให้ดู ลองให้ดู ลองให้ดูเลยแล้วกัน อ่า ตรง ที่ติดพิษง่ายที่สุด <laughs> ที่ติดพิษง่ายที่สุด เอ่อ ไม่ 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 เอ่อ เอาโหดๆกว่านั้นเลย มันจะง่ายไป ไปครับ ตรงนี้เลย เสื่อมสลายสีแดง ตรงนี้ติดยาก เอาตรงนี้ นี่ไปเลยเนี่ย มา แล้วก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำผสมใหม่ อันนี้ฟื้นฟู HP ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ นี่ ถ้าเราติด อ่ะ เรากินแล้วเราจะแก้ไหม อยากรู้ครับ ติดเลย อ่ะ กิ้งไปเลย อ่ะ ติดให้เร็วขึ้น อ่า การกิ้งนะครับ ทำให้เสื้อผ้าเราคลุกไปด้วยเสื่อมสลายสีแดง อ่า นี่ผมติดแล้วนะ เลือดผมค่อยๆลด ถึงผมจะมีหยาดพระพรที่แบบช่วยเด้ง แต่ก็ลดอยู่ดี ทีนี้ผมกินเข้าไป เรียบร้อยครับ แก้ แก้พิษ เป็นแก้พวกพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานะผิดปกติทุกอย่างอ่ะ เออ เราสามารถแก้ได้ เอ่อ จะเป็นข้อยกเว้นพวกเลือดออก ติดน้ำแข็งอะไรใช่ไหม ที่ว่ามันจะเต็มหลอดใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะเลือดลดน่ะ อันนั้นคือกินแล้วมันก็จะหาย หายไป เหมือนกับติดมรณาเมื่อกี้ที่ผมเจออะ ถ้าเต็มหลอดคือตายใช่ไหมล่ะ แต่พอมันแบบครึ่งหลอดใกล้จะเต็มหลอดแล้วแบบ เอ้ย ไม่ได้แล้ว กินครับ กิน เอ่อ น้ำอมฤตที่เราผสมไว้ หายทันทีครับ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องดี ผมรำคาญไอ้ตัวนี้จัง มีที่ไหนที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน <laughs> มันเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะผมรำคาญ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราได้มาก็น่าจะหมดแล้ว อืม นี่ นี่ เดี๋ยวน้ำอมฤตเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนทีหลัง ส่วนโล่ตัวนี้เอาไว้เด้งเลือดดีมากๆ สำหรับผมนะ อ่า สำหรับคนที่ชอบแบบสำรวจอย่างผมแล้วแบบไปติดนู่นติดนี่ตีกับมอนแล้วเลือดเราลดอย่างเงี้ย เออ อันนี้ค่อยๆเด้งเลือดให้ผม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ส่วนตัวนี้ผมใช้ไม่ได้ต้องขอโทษด้วย อืม ผมไม่ได้อัพศรัทธามาเลย อืม น่าเสียดายเหมือนกัน โทสะสีทองเนี่ย แต่มันเอาเป็นแค่คลื่นกระแทกอะครับ ทำให้ศัตรูโดยรอบเรากระเด็นออก แค่กระเด็นออกนะ เออ แต่ถ้า แต่ถ้ากระเด็นตกหน้าผานั่นก็ตายเลย <laughs> แต่แค่กระเด็นออกอะ ไม่ได้ ไม่ได้มีเป็น damage ทำ damage ไปด้วย ถ้าทำ damage จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวใช้ให้ดู <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เป็นอาวุธที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากใช้มัน อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ใช่ไหม เอาเป็น อ่า ศักดิ์สิทธิ์ไปเลย คาตานะนี่ เวลาใช้ครับ <laughs> มันเป็น เอ่อ พฤก อะไรนะ ยักษ์พฤกษาทองน้อยอ่ะ เออ ที่มันจะชอบใช้กระโดดทับเราอ่ะ เออ อันนั้นอ่ะ อันเดียวกันเลย ทำไมผมนึกถึงไอ้เจ้าอ้วนผอมใน Dark Souls อะ <laughs> อ้วนผอมใน Dark Souls ภาคหนึ่งอ่ะ เออ ใช้แบบท่าคล้ายๆอย่างเงี้ยกระโดดแล้วก็ทับเรา เฮ้ย ไม่น่าใช้ สำหรับผมไม่น่าใช้ ถ้าใครชอบก็ลอง ลองไปเล่นดูครับ บั้นท้ายทองพิฆาต <laughs> อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอหน้าเดี๋ยวเราไปสำรวจในป่า ป่าอะไรนะ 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 มันคือป่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม อ่า ป่าอุดมสมบูรณ์ <laughs> ชื่อก็ อ่า อ่า โอเค ได้แหละ ได้แหละ ป่าอุดมสมบูรณ์ก็อุดมสมบูรณ์ มันจะมีตรงนี้อยู่เนี่ย เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมืองอยู่ อ่า เป็นถ้ำ เป็นเหมืองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันในวิดีโอหน้าเนาะ ส่วนวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย